การแสดงหุ่นคนเป็นศิลปะการแสดงที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2537 โดยอาจารย์สุกฤตาวัฒน์หรืออาจารย์ณัฐวัฒน์บำรุงพาณิชย์ ศูนย์วัฒนธรรม มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เป็นผู้ประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ขึ้น ซึ่งได้แนวคิดมาจากศิลปะการแสดงของไทยประเภทต่างๆ ระบำรำฟ้อน หนังใหญ่ หุ่นกระบอก หุ่นละครเล็ก นำมาสร้างสรรค์เป็นการแสดงศิลปะร่วมสมัย โดยใช้คนเลียนแบบหุ่น ในลักษณะกริยาท่าทางของผู้แสดงกับผู้เชิด ผสมผสานความกลมเกลียวออกมาเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเรียกว่าการแสดงหุ่นคน การแสดงหุ่นคน ได้รับความสนใจจากผู้ชมทุกระดับ และยังได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมาย เช่น รางวัลชนะเลิศ Top 10 Award ในงานศิลปะการแสดงของเยาวชนแห่งเอเชียครั้งที่ 1 ณ เขตปกครองพิเศษเซินเจิ้น สาธารณรัฐประชาชนจีน รางวัลชนะเลิศด้านการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะการแสดงยอดเยี่ยม รายการคนเก่งไทยแกร่ง รางวัลผลงานศิลปะการแสดงดีเด่นของสภาวัฒนธรรมสมุทรปราการ ทั้งนี้ยังได้มีโอกาสแสดงต่อหน้าพระพักตร์พระบรมวงศานุวงศ์ รวมทั้งสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจ รายการต่างๆทางสถานีโทรทัศน์ นิตยสารสกุลไทย หนังสือพิมพ์เดอะเนชั่น กรุงเทพธุรกิจ ไทยรัฐ เดลินิวส์ เป็นต้น
ครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับให้กับการแสดงหุ่นคนนะครับ
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับก็อลังการมากๆนะครับเหมือนที่ผมได้ดูใน
ค่ะ
YouTube เลยนะครับ
ใช่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะ